สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้นะครับผมก็สิมาให้อาหารตั๊กแตนนะครับสืบเนื่องจากต้องบอกว่าฝนตกนะครับเบิดมื้อเบิดเว็นครับ แดดบ่มี นะครับแล้วก็ผมก็หาหญ้าบ่ทันครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลย ได้ใบตองนะครับเนาะก็ต้องมาตัดใบตองจักหน่อยครับพี่น้องอ่าตัดให้มันพอดีเพราะว่ากรงเฮาบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับพี่น้องต้องมาตัดใบตองนะครับให้มีความพอดีในการวาง นะครับแล้วก็เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับบ่จำเป็นนะครับพี่น้องเฮาอย่าเอาใบตองนะครับไปทับกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบางเทื่อเขาอาจจะกินบ่ค่อยสะดวกปานใดเฮาต้องวางกระจัดกระจายนะครับ ให้ตั๊กแตนเนี่ยเขาได้มีพื้นที่ นะครับบางคนถามมาว่าอ้าวผมให้ใบตองซุมื้อเลยบ่บ่แม่นครับพี่น้องบางมื้อกะ สองมื้อให้ทีหนึ่งครับส่วนมากผมจะให้เป็นช่วงเวลาตอนแลงนะครับเพราะว่าตอนแลงเขาอาจจะกินบ่ค่อยเก่งหลายซ้ำช่วงกลางเว็นนะครับ ส่วนกลางเว็นเนี่ยผมสิให้เป็นหญ้านะครับเป็นหญ้าเนเปียแล้วก็หญ้าหวานพี่น้องจัดบุฟเฟ่ให้เขาเลยครับเพราะว่าเขากำลังเจริญเติบโต นะครับพี่น้อง โอ้ใบกล้วยเนี่ยเขากินประมาณห้าชั่วโมงนะครับเกลี้ยงแล้วครับเนี่ย ประมาณเที่ยงคืนเดี๋ยวผมใส่อีกทีหนึ่งพี่น้องนี่กรงที่หนึ่งผ่านไปนะครับผมค่อยๆหลุดซิปพี่น้องขันหลุดแห้งบ่ได้เขาบินออกมานำ อ่ามาเบิ่งกรงที่สองนะครับพี่น้อง อ่าหลอดไฟนี่ผมจะติดให้เขาเปิดไฟให้เขานี่ประมาณช่วง ประมาณสักสองทุ่มพี่น้องประมาณสองทุ่มฮอดบ่เกินเที่ยงคืน นะครับหลอดไฟนี่ผมกะ ชาร์จแบตครับชาร์จแบต บ่แม่นโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องเด้อชาร์จแบตนะครับสั่งมาจาก Lazada นะครับหลอดละร้อยกว่าบาทนะครับผมสังเกตเบิ่งพี่น้องว่าหันเฮาเปิดไฟให้เขานะครับช่วงตอนแรกเห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่เขาบินแตกซ่าแตกซ่าอยู่ครับเนี่ยเขาสิมักมักแสงไฟแล้วก็เขาสิได้กินเต็มที่แล้วหลังจากเที่ยงคืนแล้วเนี่ย ผมจะให้ตั๊กแตนเพิ่นนอน ให้เพิ่นนอนนะครับแต่ว่าช่วงนอนเพิ่นก็ตัวใดบ่อิ่มเพิ่นอาจสิมากินกินเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะกินน้อยลงนะครับถือว่าเป็นช่วงที่เขาพักผ่อนนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วตั๊กแตนนะครับอาจสิ กินเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้องเพราะว่าเขากินตลอดเห็นบ่ครับหญ้าให้เท่าใดก็บ่พอครับ นี่ครับผมก็ค่อยๆนะครับเอาใบตองมาเลี้ยงไว้ให้เขาครับ เนี่ยตอนนี้เวลาสองทุ่มแล้วพี่น้องเที่ยงคืนเนี่ยผมใส่อีกทีนึง นะครับผมก็ค่อยๆให้แล้วก็ค่อยๆลูดซิปพี่น้อง <laughs> ลูดหลายบ่ได้ครับบินออกมาในมือเต็มเลยเห็นบ่ครับเนี่ย อ่าส่วนไอ้ เขาเอิ้นอีหยังครับเนี่ยไอ้กรงตั๊กแตนที่เขาเอิ้นภาษาอีสานเขาเอิ้นแพขะแยงนะครับผ้าสีเขียวสีฟ้าเนี่ย ตายี่สิบพี่น้องครับปกติใส่สีขาวก็ได้พี่น้องตาสามสองแต่ผมว่าใส่ตายี่สิบก็พอดีนะครับเพราะว่าต้นทุนบ่ค่อยสูงปานใดนะครับก็ถือก็กันหลายเท่าอยู่ครับก็มีอายุใส่ได้อยู่จักสามปีสี่ปีนะครับ ช่วงนี้นะครับพี่น้องจากที่เบิ่งเนาะ อ่าคนก็สนใจนะครับเลี้ยงตั๊กแตนกันหลายหลายพี่น้องผมเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อพี่น้องคนใดที่หาหญ้าบ่ทันก็ใส่วิธีคือผมก็ได้นะครับสลับ หญ้าแน่ใบตองแน่นะครับเพราะว่าใบตองนี่ก็ถือว่า มันหาได้ง่ายทั่วไปนะครับเพราะว่าจากที่ผมเบิ่งนะครับ คันเป็นเป็นบ้านนอกเฮานะครับกับกับทุกหลังนะครับก็ต้องมีต้นกล้วยนะครับมีใบตองซึ่งซึ่งหาได้ง่าย แต่ว่าหญ้าเนี่ยคันเฮาบ่ได้ปลูกไว้หลายๆนะครับหรือบ่เพียงพอที่จะให้ตั๊กแตนได้กินครับโอ้ยพี่น้องสะออนคักเบิ่งไปยังครับนะกินเก่งเก่งครับพุ่นกำลังสิเริ่มเลยพี่น้อง กินกินเบิดใบนะครับกินเกลี้ยงหอดก้านครับพี่น้อง กินสุดอีหลีครับกินสุดยอดคักอีหลีพี่น้อง นะครับเนี่ยมาเบิ่งผมสิให้กรงที่สามกรงที่สามนี่สิใหญ่จังหน่อยพี่น้องสองเมตรห้าสิบนะครับสูงเมตรห้าสิบพี่น้องใส่ได้ สองสาม ขีดสบาย นะครับ พี่น้องคนใดนะครับมีอ่าเขาเอ่นว่ามีข้อมูลดีๆที่สิแนะนำ นะครับกะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์แนะนำกันครับแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะครับแล้วก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจกันได้กันนะครับพี่น้องเนาะช่วงนี้หน้าฝน กะสู้ๆกันเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะครับ อ่าผมนะครับผมสิวางรูปแบบนะครับในการเลี้ยงตั๊กแตนก็คือว่าเป็นฟาร์มน้อยๆเด้อพี่น้องนะครับผมบ่ให้ตั๊กแตนมันอังกันนะครับเพื่อให้มันได้มีพื้นที่ของไผของมันนะครับในการเจริญเติบโตนะพี่น้องเนาะคันเบียดกันหลายบางเทื่ออาจสิให้ตั๊กแตนเฮามันกินกันเองมันกัดกันเองนะครับหรืออาจสิ ตาย สนใจอยากเลี้ยงตั๊กแตนพี่น้องสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สอง ห้า หรือเพจ ฟาร์มตั๊กแตนปาตังก้าบอดโคราชขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฟาร์มตั๊กแตนปาตังก้า บอดโคราชนะครับหรือช่อง YouTube สันติ Official ได้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับผมเองก็ต้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับที่ให้กำลังใจ ตลอดระยะเวลาเรื่อยมานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ